เบิ่งหนอเซ็งกับน้องล้านางน้องสิ้นแต้มให้เบิ่งนะมื้อนี้ ก่อนสิไปก็จับแว่นก่อน ข้อยก็บ่เคยไปเก็บอยู่หัน เป็นจังไดใส่สิ้นแต่นั่นขับรถคักบ่ โอ้ยยัง ไปก่อนก็หอดก่อน เนี่ยนะ ฉี่ปะปะ อือ น้องอาเซงว่าเขากาปูบ่หมดทิมแบบนี้เลยเนอะเบิ่งคนสิถ่ายคลิปเนาะคนนึงจับคุบักใหญ่คนนึงจับห้อยแล้วให้เอ้ยฟาร์มถ่ายน้องไปกินกะสิถ่ายเบื้องล่างเบิ่งเอ้ยฟาร์มถ่ายคลิปให้เขา กลมปานไอ้ฟาร์มสินำ <laughs> ไปค่อยเด้อ <laughs> เออเออ เบิ่งน้องอาเซงสิแบมะม่วง <laughs> หมอสิถือก็บ่ถือเลยบ่ได้กินแล้ว สุดท้ายก็ต้องเป็นคนหิวห้อย ย่างเพิ่นไปเลยแต่มะม่วงแล้วบ่สนใจห้อยแล้ว ว้ายขู่น้องไปกินไล่โอ้ยน้ำใหญ่น้ำใหญ่น้ำใหญ่ สบายดีอาเซงโอ้มื้อนี้คือว่าเปลี่ยนลุคใส่สิ้นแต้ม
ไปเก็บ
สิไปเก็บห้อย อันนี้เด้มัดผมเป็นได้
เอาไปมาแล้วเขาค่อยไปเก็บมะฮุ่งเนาะ
อืมแอคทาเบิ่งดูใส่สิ้นแต้มว่าคือว่า น่าเลย คนนี้ละใส่เป็นนี้ เบิ่งหนอเซ็งกับน้องล้านางน้องสิ้นแต้มให้เบิ่งนะมื้อนี้ ก่อนสิไปก็จับแว่นก่อน <laughs> อยู่รถนำวะเด ลงหันไปเลย ลงทางนั้นมันมีบางที่มันสิลมกว่าทางนี้ เบิ่งหนอเสียงสิอยู่ลดลงซะได้ ข้อยก็บ่เคยไปเก็บอยู่หัน น้องเสียงกับบ่น่ารักก็เลยโต น้ำเลือกเรื่อง บ่เห็นห้อยดอก เป็นจังได๋ใส่สินแต่นั่นขับรถคักบ่
รถนักเลง
ข้ามวย
โอ้ไปบ่ได้ โอ้ น้ำบักแห้งๆไปบ่ได้ติ ให้ไม่กิ้งทดลองก่อน
บ่แล้วค่อยทดลองก็ง่ายได้เอาจับคู่แม่ค่อยสิไปก่อนก็ได้ ไปบ่ไปจังได๋ก็ไปโอ้ยจัง ไปก่อนก็ฮอดก่อน
เย็นขนาดเลย คือเย็นแต่ละ
นี่จีจะได้จ้ะ จีนอนมาเดี๋ยวฉันดูตายเดี๋ยวจีนอนนะ ไปกินห้อยตายมา โอ้ยโอ้ยลมยานพอได้ได้กัดขี้ดินอยู่ ย่างไปไหม เนี่ยนะ ฉี่ปะปะ อือ น้องอาเซงว่าเขากาปูบ่หมดทิมแบบนี้เลยเนอะน้องไปกินว่าแม่น
อันนี้นี่คือว่าเขามีอีก เขามีไหนอีกให้หนึ่งบ่แม่นติคนนี้
บ่มีละติไผสิดำนา นี่
หน้าทุ่งไม้นะ สลีเขางามงามเนาะเอ่ยว่านะ
เบิ่งแม่ต้นบักใหญ่ อยู่บ้านพูนน่ะบ่มีหญ้าเลยนะ
ระวังอย่าเบิ่งสลีไล่ลมแหละ
น้ำเรื่องสำนี้เขาสิเห็นห้อยบ่ ประเด็น
เออมาจอดแล้วกัน ไม่ทำใส่อันกระเป๋าสิ
ไป
ขึ้นเต็มไร่ ขึ้นไปเที่ยวอันต้นมะม่วงหั่นน่ะ
คือบ่มีเลย
แถวนี้บ่มีขึ้นไปแถวต้นมะม่วงขึ้นไปเทิงหน้าเอื้อยพุ่น
หน้าเข้าถึงน่ะแห่งร้านไหนฟัง
อืม
โอ้ยมันเลือเขาก็เลยเอาไปหันวัดห้อยกินแล้วเขาจะเอามาปลูกอีก
อันนั้นเขาเลือกแล้วเขาปากนี่
<laughs> ขันปลูกเขาต้นสำคัญหนอสิ่งเห็นอยู่นะหนอสิ่งไปปลูกแบบนั้น
ไปดำนาน้ำผู้บ่าวครั้งแรก
เด้ ดำนาแบบนี้นะสิ่ง
โอ้
<laughs>
ไปต้นมะม่วงฮะเราขึ้นไปถึง
เด้ มะม่วงยังอยู่ก็เขาเก็บมะม่วงบ่อย บักสูงๆ มะม่วงเรื่องนะ ดี
ก็บ่ยาก
<laughs> น้องอาเซงว่าน้องนาราไปเขาไปเก็บเนาะโอ้ยฟังเขาเห็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวน้องนาราว่าน้องอาเซงบินเอาบ่
มันคือบ่มีห้อยเลยนี่กิ้งนี่
นำเรื่องโพดบ่เห็นซื่อๆมีบักกะไล่เมื่อวานนี้นะ
บ่มีเลยที่ทำไม
จ้องให้น้องอาเซงกับน้องนารามาเปียก
ว้าวเห็นมะม่วงน่ะตีกันอยู่หั่นโอ้ไม่บ่ได้เด้
เซ็งขอหอมยังน้องอาเซง นี่ ว่าซั่น เซ่
เด้
เซ่เบิ่งดู
ไม่รู้อย่าพูดเหรอ
เด้อันนึงอยู่นี่เด้ แต่ว่าอันนั้นบ่เป็นกิน อันนี้แช่น้ำจนเป็นแบบนี้เบิด
น้ำขึ้นไล่โพดน้ำเรื่องหมด
เด้บักม่วง
ห้อยคือบ่มีแล้วนี่
อันนี้แช่น้ำจนโพดบ่เป็นกินละ
ลองมาดูเน่าแล้วดิ ห้อยลอยติดใจมาแล้ว
อยู่เถอะเด้ อะ
น้องอาเซงเอิญเอิญเข้ามาเก็บห้อยน้ำเจ้าเด้อ
มาเด้อมาเก็บห้อย
ไม่ได้มาเก็บห้อย
เก็บคักๆเนาะน้ำใหญ่แบบนี้
บ่ทันได้กินเพื่อเก็บกัน เอิญเข้ามาเก็บซอย
มาเก็บห้อยซอยเด้อเพราะว่าน้ำใหญ่แบบนี้เขาก็บ่หาซอกยางเนาะท้าเบิ่ง มันอยู่น้ำตน เบิ่งคนสิถ่ายคลิปเนาะคนนึงจับคุบักใหญ่คนนึงจับห้อยแล้วให้เอ่ยฟาร์มถ่ายน้องไปกินกะสิถ่ายเบื้องล่างเบิ่งเอ่ยฟาร์มถ่ายคลิปให้เขา กลมปานไอ้ฟาร์มสินำ <laughs> ยอกยองกับฝนกระตก ประเด็นคือโทรศัพท์บ่กันน้ำซ้ำเบิ่งทายบ่คักหัวโป้ปักตีนโคตรเจ็บเลยยางยางยางตกขนาด
ไปไปไปบนหันหลังย่างมาเออพี่น้าย่างมามาหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้หลายก็หลายรถจีบอย่างโอ้โหรถน้อยอยู่เห็นรถเยอะเยอะเลยนะ
พากันเดินลงหน้านี้เลยแม่ยางคักๆอีฝุ่นมาเลยนะผูก
ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่หรือว่าไทยอีกจากเทศคือบ่พากันโดดลงคือบ่พากันโดดลงกันนะ
ใครหู ใครหูตอนตั้งมาเอามันยังไปบ่ถึงหมดนึง
เอาไปใส่ใส่หูบ่
มีใครหูแต่
มามาเอาเสียงปิดมา
เอาหูเบื้องล่างเราต้องทายทางล่าง
หนึ่งสองสาม
โอ้ตกคอไม่ได้
เออมามามาเบิ้งกองหนึ่งสองสามยิ้มเออเฮ็ดไว้นั่นแหละห้อยโลแล้วห้อยโลแล้วมาเอาอีกเอาอีกมาเซ็งเออโอเคแบบนั้นแหละได้แล้ว
มานั่งนั่งนั่ง
นาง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 อยู่หันเด้อเนอะบ่ไปทายบนเขากันเดี๋ยวเรามาทายบนเขาบนเขาอันที่หลายกู
โอเคไป
ไปไปไป
กลับกันบัดนี้
ไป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 
<laughs> ไปค่อยเถอะฮ่าป้องก็เจมีน้ำคุ้นโพดบ่มีห้อยแล้ว ย่างมาคักๆเกิดมาตกคลองอยู่นี่บ่ได้ เมื่อวานนี้นะค่อยลมอยู่บ้านเฮาลงหั่นน่ะ อยากกิน เอออยากกิน เนาะ โอ้เฮาน่ะบ่มีแห้งแบนบ่ได้
เอาอันนั้นมาแบกไปต่ำๆนะ
ไอ้พันกันแล้วเอาไว้ <laughs> เออเออ เบิ่งหนอเสียงสีแบนม่วง เป็นตาฮักบ้านนี้ให้เคยมาส่งได้บ่ จะซื้อใส่เนาะ อยากกินมักม่วงเบิ่งคนสิแบนมักม่วง <laughs> ดีใจขนาดเลย เบิ่งเด้อทาราเสียเธอนี่ <laughs> กลับคืนไปกลับคืนมา โอ้ไปอยู่ให้ใหม่ลัดอีกบางอีก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกกันเถอะเด้อ โอ้ บลอดละตกซ้ำ ไอ้บ้านแบบเออ
โอ้ไก่ตลอดเลยฟอร์มเป็นแห้งขวด
อาเซ็ง บางเนื้อจับสิน ไอ้ฟ้าเล็กแม่เลย แม่น้อยมันบ่ตกของท่านดอก เออ เออ <laughs> กันนะยืนอยู่ให้แม่เราได้กินโคนไว้เลย ความน้องอาเซงดีใจเนาะ <laughs> เอามะม่วงดิบบ่ได้เอามะม่วงสุกเนาะ เอาบ่ได้แล้วก็ทำใจ เอาไม้ที่ก็ปักอยู่อันนำมันอะเป็นประโยชน์ <laughs> เออโยนแล้วเก็บมาปักก็อีกปอ <laughs> ก็ขึ้นตะวันทึกว่าตัวเองมันอ้ายภาพออกบ่ได้เบิ่งหนอสิง <laughs> เบิ่งเด้อคนสิเอาไม้ยาวนะย่า <laughs> ย่า
ไปเก็บมาแม่อาเซ็งเดี๋ยวเห็ดข้องเอื่อยตกหมด
เบิ่งเด้อย่าฉิดเด้อย่าหัน <laughs> อย่าละไปหักน้องเขาแบบโยนแล้วเอาน้องพุ่นได้อยากกินระวังพากันโยนจะสี่ห้านาทีนะยังบ่ได้มะม่วงจากมาเทื่อเอายังหอยยังเอาห้อยติดกันนะเบิ่งซ้ำซ่าสิโยนมะม่วงให้เบิ่งเด้อเบิ่งลีลาท่าโยนลีลาการโยนจิ้วจงได้เดเสกกระถาใส่เบิ่งจิ้วตกแล้วเดี๋ยวมามามักนึงพากันดีใจเต้นเลยเนาะแบนห้าหกนาทีนี่ห้าได้มากเดียวทุกคนก็เบิ่งไปจนจบเด้อตอนนี้เพื่อทาแทละบ่ได้สนใจเราไม่จริงนะบ่ฮู้ว่าเราไม่ยิงทายเพราะว่าเราไม่ยิงตั้งกล้องไว้อยู่ โป้หอยกินไหวสำคัญติ หอยอย่างยานนี่สินะ น่ารักเห็นแบบนั้นคือคือไม่เงี้ยน่ะ สุดท้ายเนาะพยายามกับบ่ เกินความสามารถ ก็ได้ไปแล้วจากซองม้างหรือว่าซ่าม้างบุง เห็นเก็บได้ซองม้าง ม้างนึงมันหมายสติ กลับคืนไปโยนอีก <laughs> ว่าโยนเธอดันสิเมื่อแล้วเนาะก็ กิ้ว เขาก็กระสิบมูลบดว่า <laughs> โป กาแต่ละตนอยู่ห่างกองกระยานโอ้ยอย่าตือก้อยได้อย่าตือก้อยได้ <laughs> บ่เทิงมีสังกะสี เออบ่ได้ละเราจะซ่องมา
เก็บใหม่ออกจากหน้าก็เลย
เดี๋ยวเข้ามาป้าเดี๋ยวน้อยจูได้หัวแบนแล้วไม้ที่มันอยู่ในหน้านี่ เบิ้งจุดนั้นกำลังซูมสองมักม่วงอยู่เนาะ วิวบรรยากาศอยู่ถึงก็งามเลยเนาะเป็นคือหมอก เกรงใจคนโสดแน่สู้บ่อยากหูอยากเห็นคนหักกันเห็นแล้วอยากตียันพวกมึงเขาซะ พอแล้วแหละห้องล้านบ่ดีเนาะ ไปหาไกลไกลสู้โอ้ยบอกว่าห้องล้านบ่ดีแต่ว่าติดอารมณ์ห้องเพลง บอกบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องเป็นคนหิวห้อย ย่างเพิ่นไปเลยได้มักม่วงแล้วบ่สนใจห้อยแล้ว โอ้ยลมเด้ โทรบ่ฮับแชทบอกซื่อๆ กับการสรุปมือนี้ได้ห้อยจะซ้ำนี้ ได้ห้อยจะซ้ำนี้เนาะมาสุดนี้ไอ้ฟาร์มก็เอาคู่มาบักใหญ่ เนาะกับปากกาล่าเลยเนาะ เอาห้อยมาเอาคู่มาใหญ่โพด เออห้อยยานคู่หมดแล้ว แล้วห้อยก็เลยมุดลงดินหมด ลมอยู่หันบ่ได้เด้ คอยว่าคอยเด้อคอยเนี่ยสิลมอยู่นี่นะ แกงนี้รอบนี้น้องไวกิ้งเป็นคนนำรักสุด ติดตามไปบึดนึงเนาะ อีกน้องไวกิ้งเข้าข้ามนำเหมือนน้องไวกิ้งก็สิได้ปิดคลิปแล้วล่ะ โว้โว้โว้
โอ้มาดู
ตำมีเส้นเฟิร์นะนะ ใส่ห้อยแล้วก็ ใส่ผักหอม
ข้ามไป นาย
ตอนมาคือว่าเขาเป็นแบบนี้นะ
น้องไมกิ้งก็สิได้ปิดคลิปจะซ้ำนี้นะก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไมกิ้งเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไมกิ้ง กิ้งก็ก็กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่ฮันเด้อเบื่อเด้อโอ้บ๊ายบายอย่าบ๊ายบายเดี๋ยวจนคุบแล้ว โอ้น้ำซ้ำนี้กับสัญญาณบ่ได้ยินมันเนาะสัญญาณบ่ มีมันละกะบ่เป็นหยังอะน้องมากินกับบ๊ายบายแทนทุกคน แทน น้องๆเอื้อยๆเพิ่นเด้อ ลากันไปก่อนพบกันในคลิปหน้าเนาะ ว้ายขู่น้องไปจริงไล่โอ้ยน้ำใหญ่น้ำใหญ่น้ำใหญ่